สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sarang Your Future กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็พบกันกับใหม่หรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่าพี่ใหม่นะคะ วันนี้เราก็กลับมาในหัวข้อของ Pick a Card ที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือความรักคนโสด 3 เดือนท้ายของปีต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะเชื่อว่าใครหลายๆคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะมีความรู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าจริงๆชีวิตที่ผ่านมาอาจจะแบบมีหลายๆคนที่เหมือนกับโสดมาค่อนข้างที่จะยาวนานหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยที่จะมีแฟนเลยเนาะยังไงเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงของ3เดือนท้ายของปี 2021 นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะเบื้องต้นขอให้ทุกคนนะคะตั้งจิตให้นิ่งที่สุดนะคะแล้วก็หลับตานะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะวันนี้จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองเหมือนเดิมนะคะก็คือกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะยังไงตอนนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็สามารถกด pause ไปได้ก่อนนะคะเพื่อให้มีเวลาในการคิดแล้วก็เลือกสิ่งที่เป็นตัวเรามากที่สุดนะคะยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเราจะมาดูกันที่ในส่วนของน้องกองแรกก่อนนะคะก็คือคนที่เลือกไพ่ในส่วนของกองนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราเองบ้างนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะว่าในช่วง3เดือนต่อจากนี้จนถึงปลายปีเดือนธันวาคม 2021 เนี่ยเราเองจะเจอรูปแบบความรักแบบไหนบ้างหรือว่ามีรูปแบบของความรักแบบไหนบ้างที่กำลังรอเราเองอยู่นะคะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีความอนุรักษ์นิยมในตัวเองนะคะหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีรูปแบบความคิดที่ค่อนข้างที่จะมีความอนุรักษ์นิยมแล้วก็เหมือนกับว่ายึดเรื่องของขนบธรรมเนียมจริงๆก็คือถ้าแบบคอนเซปต์ก็คือถ้าไม่ได้มีใครที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราเองเนี่ยรู้สึกว่ามันดีมากเพียงพอเนี่ยเราเองก็ไม่ได้เลือกที่จะมีแฟนนะคะที่ผ่านมาเนาะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงด้วยแล้วก็เรื่องของปัจจัยทางด้านพวกการเงินเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเข้ามาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณในตอนนี้นะคะถ้าใครหลายๆคนตอนนี้ทำงานแล้วหรือว่ากำลังเริ่มการตั้งตัวตั้งใจหรือว่าพยายามที่จะก่อร่างสร้างตัวตอนนี้ก็คือบอกได้เลยว่าดวงเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะดีมากจะมีคนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยเข้ามาภายในประมาณช่วงเดือนธันวานี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาจะค่อนข้างที่จะเข้ามา1ค่อนข้างที่จะเข้ามาเยียวยาทางด้านจิตใจคุณได้2เข้ามาช่วยส่งเสริมทำให้เรื่องของการเงินของคุณดีมากๆเลยนะคะยังไงเราไปดูในส่วนของลักษณะเขาเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างไร้อิสระนะคะ ที่ผ่านมาเหมือนเขาเองเนี่ยก็ผ่านเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยที่จะสมหวังมาเหมือนกัน เหมือนกับว่ามีเรื่องของความรู้สึกแอบรักหรือว่ารักที่ไม่ค่อยที่จะสมใจเขาเท่าไหร่เลย เขารู้สึกค่อนข้างที่จะเศร้านะคะ เป็นความรู้สึกแบบแอบรักมาก่อน แล้วก็เหมือนกับมีเรื่องของมือที่3ที่เข้ามา เหมือนเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเองเนี่ยรู้สึกแบบค่อนข้างแย่นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าต่อไปเขาอาจจะไม่ได้เลือกคนที่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียว เขาจะเลือกทางด้านพวกเรื่องของความเหมาะสมเป็นสาเหตุหลักด้วย เรียกว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งมากเลย แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระมากๆ ชอบเรื่องของการพูดคุยอะไรที่แบบเป็นในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้นะคะ เขาบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนอาจจะไม่ค่อยดูง้อใครนะ ดูรักอิสระมากๆเลย แต่จริงๆเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึก แล้วก็เหมือนกับ ให้ความรู้สึกว่าถ้าเขาแคร์ใครแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเข้าไปดูแลทุกอย่างจัดสรรทุกอย่างเหมือนเข้าไปชี้แนะดูแลทุกอย่างคุณได้เลยทีเดียวบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างครบเครื่องมากแต่ถามว่าบุคลิกภายนอกเป็นคนที่หน้าตาดีมากไหมก็คือบอกได้เลยว่าเอเวอเรสต์ปานกลางกลางๆนะคะคนนี้ ถ้าได้คบกับคนนี้บอกได้เลยว่าระยะยาวแน่นอนนะคะตอนนี้แต่เหมือนกับเป็นแค่ตัวเราเองมากกว่าที่ยังรู้สึกเหมือนปิดใจนะเหมือนยังไม่ได้แบบว่าเปิดใจให้กับใครเต็มที่เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องของความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณเองเนี่ยเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณก็เลยเลือกที่จะยังไม่เปิดใจให้กับใครเข้ามาเป็นพิเศษมากกว่านะคะอาจจะต้องใช้เรื่องของการที่เขาเองต้องเป็นฝ่ายเตาะหรือว่าเข้ามาพูดคุยอะไรกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เข้ามาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าคุณเองก็เลือกที่จะปิดใจหรือว่าไม่ได้เข้าหาฝ่ายตรงข้ามก่อนแน่นอนลักษณะการเจอกันมันจะเป็นเหมือนกับว่าเขาเข้ามาแบบเข้าหาคุณด้วยเรื่องของกิจวัตรหรืออะไรหลายๆอย่างที่ชอบเหมือนๆกันนะคะ ถามว่าแนวโน้มคุณจะไปกับเขาได้ดีไหมเอาจริงๆก็ดูแลกันไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ช่วงแรกไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า ที่บ้านเองก็ค่อนข้างจับตามองเพราะเราเองเหมือนไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วยอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยเหมือนกับว่ามีคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะเข้ามามีปัจจัยแล้วก็ factor ค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอไปในระยะยาวแล้วเนี่ยก็คือไปด้วยกันผ่านกันได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเรียกว่าเป็นในลักษณะของคู่สร้างคู่สมกันเลยนะคะอยู่ด้วยกันแล้วก็ส่งเสริมค้ำจุนกันได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะสำหรับความรักของคุณคนที่เลือกในส่วนของกองแรกนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะว่าในส่วนของ ราศีแนวโน้มของลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคนที่จะเข้ามาของคุณคนนี้นะคะมีเกณฑ์เรื่องของการที่จะอยู่ในทางด้านราศีไหนบ้างนะคะ ขึ้นมาใบแรกนะคะก็คือ ราศีธนูนะคะ ใบที่2นะคะก็คือ ราศีสกอร์ปิโอหรือว่า ราศีพิจิกนะคะ และสุดท้ายก็คือราศีมังกรนะคะหรือว่าแคปริคอนนะคะ นี่ค่ะ แนวโน้มก็คือมีเกณฑ์ที่คุณหรือเขาเนี่ยจะมีในส่วนของทางด้านลัคนาดาว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ในที่นี้แน่นอนนะคะ ก็คือไม่พ้นทางด้าน3ราศีนี้แน่นอน ยังไงขอให้คุณลองโฟกัสคนที่อยู่ในราศีนี้ดูนะคะ มีแนวโน้มที่จะไปกับคุณได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยสำหรับคุณคนกองแรกนะคะ ตอนนี้แนะนำว่าตอนนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องของการเปิดใจเนาะ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วคนกองแรกเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ คือเรียกว่ามีทุกอย่างค่อนข้างที่จะพร้อมสำหรับการที่จะมีแฟนแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเป็นตัวคุณเองที่ยังไม่ได้ เลือกที่จะแบบว่าเปิดใจให้กับใครแบบโดยชัดเจนมากกว่า เพราะเหมือนกับผ่านเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีมานะคะ ยังไงเราไปดูในส่วนของคนที่เลือกไพ่กองที่2กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาก็คือจะเป็นคนที่เลือกไพ่ในส่วนของคนที่เลือกไพ่สีม่วงสำหรับสีม่วงนี้นะคะ หรือว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแนวโน้มความรักของคุณในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2021 คุณความรักคนโสดเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง หรือว่าแนวโน้มความรักความโสดของคุณตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ คนกองนี้เหมือนอารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบว่าอินดี้นิดนึงนะคะ จริงๆถามว่าคุณมีความสุขกับความโสดที่ผ่านมาของคุณไหม บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ได้แบบรู้สึกแย่อะไรกับตัวเองอะค่ะ จริงๆก็คือไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับทางด้านพวกความรักเท่าไหร่ หลายๆคนเนี่ยผ่านเรื่องของความรู้สึกที่ค่อนข้างแย่มามากๆนะคะ แนวโน้มมันค่อนข้างชัดเจนมากว่าคุณในคนกองนี้มีโอกาสสูงมากๆเกิน 90% ที่จะผ่านเรื่องของการเลิกลาหรือว่าเรื่องของการที่จะมีเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะ แนวโน้มค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในส่วนของกองนี้นะคะว่า คุณเนี่ยเหมือนผ่านเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่มานะคะเหมือนกับเป็นเรื่องของการที่มีเรื่องของมือที่3เข้ามาแย่งคนที่คุณรักไปนะคะคุณก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนโกรธเคืองเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเลยแต่ถามว่าเรื่องราวมันจบลงไปหรือยังอารมณ์คุกรุ่นของคุณมันยังมีอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะแต่พยายามข่มใจแล้วก็ทำใจเย็นไว้นะคะแนวโน้มว่าตอนนี้เหมือนคุณยังรู้สึกเหมือนความรักสำหรับคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครเท่าไหร่คุณรู้สึกเหมือนมีความสุขกับตัวเองแล้วก็เหมือนความรักภาพจำของคุณเกี่ยวกับคุณคนเก่าเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องของมือที่3บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็เกลียดใครเกลียดจริงมากๆนะคะเป็นคนที่แบบเหมือน แบบเวลาที่เลือกเปิดใจให้กับใครแล้วเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะดูแล take care ทุกสิ่งทุกอย่างคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆอยากที่จะแบบว่าไปต่อในระยะยาวแบบคบหาจนถึงขั้นแต่งงานเลยแต่ว่าจนสุดท้ายเนี่ยก็มาพบว่าจริงๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไปด้วยกันได้ไม่ค่อยดีเหมือนคุณประคบประหงมหรือว่าใส่ใจความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามมากจนเกินไปจนทำให้เขาเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดจนมีเรื่องของมือที่3เข้ามาได้ค่อนข้างง่ายนะคะ แนวโน้มตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะได้สละโสดไหมจริงๆก็มีคนเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจด้วยเข้ามาแบบว่าใกล้ชิดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นคุณเองมากกว่าที่อาจจะเลือกที่จะผลักไสความสัมพันธ์นั้นออกไปเองมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ เรียกว่าคนกองเนี้ยเลือกได้นะที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายคุณเองก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีอิสระเสรีมากกว่า แล้วก็บอกได้เลยว่าคนต่อไปที่จะเข้ามาในชีวิตคุณต้องเป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลิศเท่านั้น เรียกว่าถ้าไม่ได้ดีมากเพียงพอหรือว่าไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบหวั่นไหวมากที่สุดเนี่ย คุณก็ไม่เลือกที่จะคบนะคะ เพราะว่าเรื่องของปัจจัยทางด้านพวกการเงินอะไรเงี้ย ถามว่ามีผลกับคุณไหม จริงๆไม่ได้มีผลอะไรมากนะคะ คุณเน้นเรื่องของการที่ เป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้น แล้วก็เหมือนกับสร้างความมหัศจรรย์ สร้างสิ่งดีๆให้กันร่วมกันมากกว่า พร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต คุณต้องการคนแบบนั้นนะ ไม่ได้ต้องการคนที่แบบว่าเลอเลิศในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ แบบพร้อมเฮฮาปาร์ตี้ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปสนุกด้วยกัน ผจญภัย เจอสิ่งใหม่ๆด้วยกัน เรียนรู้อะไรที่มันแตกต่างไปด้วยกันน่ะ คุณจะชอบคนแบบนั้นมากกว่านะคะ หรือคนที่มีลักษณะอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน แต่สุดท้ายตอนนี้ก็คือเป็นคุณเองที่ยังแบบจมปักกับความรู้สึกเก่าๆนะ เพราะว่าคนเก่าของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้ากับคุณได้ดีมาก แล้วก็แบบ เหมือนเป็นรักที่ลืมได้ยากอะค่ะ แนะนำว่าคนกองนี้ก็คือยังไม่ค่อยพร้อมเรื่องของการที่จะแบบเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครเท่าไหร่นะคะ แนวโน้ม3เดือนต่อจากนี้ก็บอกได้เลยว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆนะ คุณจะมีความสุขในแบบของตัวคุณเอง จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกด้วย แต่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้เลือกเองมากกว่านะคะ ยังไงตอนนี้เราไปดูในส่วนของทางด้านราศี ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ค่อนข้างทรงอิทธิพลกับตัวคุณในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าแฟนเก่ารวมถึงคนใหม่ มีเกณฑ์ที่จะเป็นราศี3ราศีนี้สูงมากนะคะ 1 คือ Virgo ค่ะ ราศีกันนะคะ 2 คือ Pisces นะคะ หรือว่าราศีมีนนะคะ 3 ก็คือราศีสิงห์ค่ะ หรือ Leo นะคะ มีเกณฑ์สูงมากเลยที่เขาหรือว่าคุณนะคะ มีเกณฑ์เรื่องของการที่จะอยู่ในทางด้าน3ราศีนี้สูงมาก ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้คุณเนี่ยพยายามเหมือนอยู่กับตัวเองให้เยอะขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าเลือกเปิดใจเนี่ยจริงๆก็มีโอกาสสละโสดเข้ามาแล้วนะ แต่เลือกที่จะไม่รับมันไว้เองมากกว่านะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับคนกองนี้นะคะ โดยภาพรวมคุณสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยว่าคุณต้องการให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงหรือว่าแปรผันไปในทิศทางไหน คุณเป็นคนรักความท้าทายมากนะคะ คนกองนี้นะคะ ยังไงเราไปดูในส่วนของคนที่เลือกไพ่ในส่วนของกองที่3กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือคนที่เลือกไพ่ในส่วนของคนเลือกไพ่กองนี้นะคะ เราจะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคนที่เลือกไพ่ในส่วนของกองนี้นะคะ ภายใน3เดือนต่อจากนี้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจนถึงสิ้นปี 2021 แล้วเนี่ย คุณจะต้องเจอความรักรูปแบบไหนบ้างในกรณีที่คุณเป็นคุณคนโสดนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่เหมือนไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะคะเรื่องของความรักสำหรับคุณมันดูเป็นอะไรที่เหมือนเป็นความรักที่อยู่ในทางด้านพวกหนังสือสุขศึกษาหรือว่าความรักในรูปแบบของการที่เรียนรู้ผ่านคนอื่นมากกว่าเหมือนตัวคุณเองไม่เคยได้มีโอกาสได้สัมผัสทางด้านพวกความรักเลยนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโสดมาโดยตลอดแล้วก็ถามว่าเป็นคนที่โสดแบบมีความสุขไหมจริงๆก็แบบเป็นคนที่มีอะไรต้องทำในชีวิตค่อนข้างเยอะหรือมีเรื่องของความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างในชีวิตค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้คุณเองค่อนข้างโสดแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ไม่รู้วิธีการที่จะต้องเข้าหาฝ่ายตรงข้ามยังไงนะคะตอนนี้จริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีเพื่อนค่อนข้างเยอะนะชีวิตก็ค่อนข้าง happy อยู่กับการที่จะมีเพื่อนอยู่ในชีวิตเราแต่ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเหงาๆนิดนึงนะคะจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความรักมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับคนทั่วไปนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกับกีดกันตัวคุณเองกับทางด้านความรักอยู่ที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับเป็นตัวคุณเองที่ยังไม่รู้วิธีการที่จะเข้าหาฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่มากกว่าแล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเก่งมีพรสวรรค์ในเรื่องของการหาเงินพรสวรรค์ในเรื่องของการเรียนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนี่ยสูงมากเลยคือในแง่ของ IQ อะค่ะบอกได้เลยว่าคนกองนี้ IQ สูงมากนะคะแต่ว่าในแง่ของการเข้าหาฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเรื่องของความรักอาจจะต้องมีเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้นิดนึงในอดีตคุณมีความรู้สึกเหมือนกับชอบใครบางคนในเรื่องของชั้นเรียนหรือว่าเรื่องของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเหมือนแอบชอบใครอยู่นะแต่ว่าเหมือนกับไม่ได้มีโอกาสที่จะไป commitment ค่อนข้างเยอะแล้วเขาเองก็หนีไปมีแฟนแล้วเรียบร้อยทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกแบบเศร้ามากนะคะรู้สึกว่าทำตัวเองไม่ค่อยถูกเลยพอสมควรแต่ถามว่าคุณยัง move on จากความรู้สึกนี้ได้ไหมก็บอกได้เลยว่ายังไม่นะคะก็ยังรู้สึกเหมือนแบบอยากที่จะกลับไปหาเขาอยู่เนาะแต่เร็วๆนี้นะคะภายในสิ้นปีสำหรับคุณคนโสดบอกได้เลยว่าคุณจะสามารถลืมความรู้สึกนี้ไปได้แล้วเนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องราวอื่นๆหรือว่าเรื่องของความวุ่นวายที่มาจากทางด้านของคนในครอบครัวเข้ามาทำให้คุณเองเนี่ยเหมือนกับไปโฟกัสทางด้านพวกเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของความรักนะคะเรียกว่ายุ่งจนไม่มีเวลามากกว่าแล้วก็เหมือนกับหันมาแคร์เรื่องของตัวเองเรื่องของการที่จะสร้างอนาคตของตัวเองมากกว่านะคะแล้วพอคุณสร้างอนาคตตัวเองได้บอกได้เลยว่าภายในต้นปีหน้าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทั้งในแง่ของ เรื่องเพื่อนที่ดีมากๆแล้วก็เรื่องของคนรักที่จะเข้ามานะคะแนวโน้มว่าภายในสิ้นปีบอกได้เลยว่ายังไม่ได้มีโอกาสในการสละโสดเท่าไหร่นักเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการกลั่นกรองแล้วก็อยู่กับตัวเองมากกว่านะคะที่จะมีความรักเข้ามานะคะในตอนนี้ยังไงเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มคนที่จะเข้ามาตอนช่วงประมาณต้นปีหน้าของคุณเองรวมถึงตัวคุณเนี่ย มีเกณฑ์เรื่องของการที่จะอยู่ในทางด้านราศีไหนบ้างนะคะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไหนบ้างนะคะมีเกณฑ์เรื่องของการที่จะเป็นคนทางด้านพวกราศีสิงห์นะคะหรือเลโอมีทางด้านพวกอควาริสหรือราศีกุมนะคะค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็อีกราศีหนึ่งคือราศีตุลหรือว่าริบ้านะคะมีโอกาสที่จะอยู่ในทางด้าน3ราศีนี้มากๆเลยเรียกว่าถ้าเกิดคุณอยากที่จะหาแฟนจริงๆในตอนที่คุณพร้อมแล้วก็ขอให้ลองโฟกัสในทางด้านพวก3ราศีนี้ดูนะคะมีเกณฑ์มากๆเลยที่จะมีคนที่น่าสนใจเข้ามานะคะคำทำนายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าไปได้ในส่วนของทางด้านระยะเวลาหมายความว่าตอนช่วงประมาณ ต้นปีอาจจะเลื่อนเป็นทางด้านพวกธันวาแทนนะคะ อาจจะรวดเร็วมากกว่าประมาณ 1 ปีนะคะ เอ้ยประมาณ 1 เดือนนะคะ ยังไงขอให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ ความสัมพันธ์ดีๆยังพร้อมอยู่แน่นอนนะคะ ยังไงตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านไพ่นะคะ pick a card กับใหม่ในหัวข้อที่ว่า ความรักของคุณคนโสดนะคะ3 เดือนสุดท้ายของปี 2021 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ยังไงแม่นไม่แม่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวที่ไม่ใช่แบบ general reading แบบนี้โดยภาพรวมแล้วก็สามารถที่จะ book จองคิวกันมาได้ที่ line @sarangyourfuture นะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่องทางการดูดวงในส่วนของ Card of a Week ที่TikTok ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอีกทีนึงก็คือจะเป็นในส่วนของทางด้านพวก Card of the Day หรือว่าการเปิดไพ่รวมถึงกิจกรรมแจกดูดวงฟรีต่างๆ มากมายนะคะในIG นี้แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยในส่วนของช่องทาง Twitter กันได้นะคะ เร็วๆนี้จะมีเรื่องของการไปทำในช่องทาง Facebook เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นด้วย จะมีการลงคอนเทนต์เกี่ยวกับทางด้านดวงต่างๆ หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปแบบเติบโตไปด้วยกันได้เลยนะคะ ฝากยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ